สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs> เอฟซีที่อยู่ทางบ้าน ทั้งใกล้ทั้งไกล มื้อนี้กะมาพ้อบ้านน้อยดอนคองอีกคือเก่าพี่น้อง พามาชมบรรยากาศในท่งในท่าบ้านเฮา ธรรมชาติ อากาศกะยังคงเดิมอยู่ ยังฮ้อนอยู่คือเก่าอยู่ แต่กะบ่เท่าใดดอกมื้อนี้ มีลมหน่อยๆ พอคุมอากาศฮ้อนได้อยู่ ลมวีๆอยู่ นี่มาเลาะแถวๆนาปังนี่ ท่งกะท่งคักเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่แถวๆนี้กะพอมีให้ได้เล็มอยู่พี่น้อง ไคอยู่ เพราะว่ามีน้ำเพิ่นเป่งออกมาจากนาปังเพิ่น หญ้ากะป่งเป็นเขียวๆ ฮ้อนสิหนาวจั่งใดกะสู้กัน เลี้ยงงัว เสียดายน้ำหม่องนี้อยู่ แต่ไคอยู่ มีนาน้ำให้งัวได้กิน เพิ่นกะเป่งออกมื้อนี้กะได้ พอได้เห็นสีเขียวๆอยู่พี่น้อง ไคอยู่ ทางนี้มันนาปังเพิ่น เกี่ยวแล้วเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่ง หลายเจ้าอยู่ บ่ทันเกี่ยว อยู่ข้างคลอง พามาชม พามาเบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮา พี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเลี้ยงงัว <coughs> แดดสิฮ้อนปานใดก็ต้องสู้ต้องทน พู้นอีกซุมหนึ่งอยู่ไกลๆ พุ้น ฝูงพุ้น บ่แม่นใกล้ๆ อยู่กลางท่งแดนแด่ว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ ซอยเป็นกำลังใจให้กัน หม่องใดมีน้ำก็อุดมสมบูรณ์หม่องนั้น หม่องบ่มีน้ำก็มีแต่ความแห้งแล้ง นี่คือสัจธรรมของจริงพี่น้อง ปรุงแต่งเอาบ่ได้ ก็เกี่ยวไปแล้ว ข้าวก็สิได้หลายพอประมาณอยู่ กินไปลูกเอ้ย กินไป เฟืองอ่อนๆ เขียวๆ มันบ่อยากเลย อันนี้ <coughs> เสียงนกกาเหว่าฮ้องเด้อพี่น้อง บ้านเฮามันธรรมชาติล้วนๆ บ่มีหยังมาปรุงแต่ง นกกาเหว่าฮ้องอยู่ในผีป่าช้า ผีป่าช้าเพิ่นก็บ่ใหญ่ดอก ผีป่าช้าบ้านม่วงใต้ ผีป่าช้าบ้านตูมใหญ่กว่านี้ เข้าไปหลง หาทางออกบ่เจอพู้นล่ะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ข้างนี้เพิ่นก็เกี่ยว มื้อนั้นมาบ่ทันได้เกี่ยว มื้อนี้มาเกี่ยวซะแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้ คลิปนี้ก็สิมีเท่านี้แหละครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ